กลับมาชมมวยคู่เอกนะครับ ของรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างราฟฟี่สิงห์ป่าตองนะครับจากฝรั่งเศส น้ำเงินก็คือฉลามทองศิษย์ปานนท์นะครับ
มาเดี๋ยวนี้นักมวยฝรั่งนะเขามาชกระดับนี้แล้วนะชกแบบคู่เอกแล้วนะเดี๋ยวนี้ราฟี่เนี่ยคุณขาวผ่อง
ใช่
สมัยก่อนคุณขาวผ่องต่อยมวยเนี่ยเคยต่อยกับมวยฝรั่งในประเทศไทยไหม
เคยครั้งหนึ่ง
ในประเทศไทยนะ
เคยแต่เดี๋ยวดูประวัติของคู่นี้ก่อนแล้วกันนะครับลาฟี่สิงห์ป่าตองนะครับก็เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนานจนพูดภาษาไทยนี่ชัดเจนเลยละครับ ก็ซ้อมอยู่ที่กับ คุณหนุ่มน้อยนะครับเมืองหาดใหญ่ ชกมาทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ68 ครั้งชนะ55 ครั้งเสมอ1ครั้งแพ้12 ครั้ง อาวุธของเขาคือหมัดกับหมัดเท้าแหมบอกมาเยอะเลยนะครับ ฟอร์ม3ครั้งสุดท้ายมีแค่2ครั้งนะครับแพ้
เอาละครับความมั่นอกมั่นใจของทั้งคู่มีมากน้อยขนาดไหนนะครับไปดูวิทยาของคู่เอกของรายการครับ นั่นคือสิ่งที่ทั้งคู่ได้แสดงความมั่นอกมั่นใจนะครับก่อนที่จะขึ้นเวทีครับคุณผู้ชมครับ มั่นใจเกินร้อยทั้งคู่นะครับส่วนทางด้านของประวัติทางด้านของมุมน้ำเงินนะครับ ก็คือทางด้านของฉลามทองศิษย์ เสเนตรนะครับหรือว่าฉลามทองศิษย์ป๋านนท์ครับ
อันนี้เป็นสถิติของลาฟี่ก่อนนะครับ นี่กำลังไหว้ครูอยู่ในประวัติก็ อ่านไปแล้วนะครับน้ำเงินประวัติของน้ำเงินครับ
เนี่ยครับฉลามทองเป็นนักชกจากจังหวัด บุรีรัมย์นะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่นิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ ผู้พันตู่นะครับที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี นักมวยในดวงใจนี่ชอบสิงห์ดำออกอุกฤษนะครับ อาวุธที่ถนัดก็ได้หลากหลายครับทุกรูปแบบครับ สามฟอร์มหลังนี่ชนะมารวดนะครับชนะสายลับจิตเมืองนนท์ในไฟล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นชนะกลางปีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงแล้วก็ชนะสี่มนุษย์สอสรินยาครับโดยเฉพาะการชนะสายลับจิตเมืองนนท์ในไฟล่าสุด นะครับก่อนที่พอสายลับแพ้แล้วสุดท้ายสายลับมาประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ทำหล่นนะครับแล้วก็เสียชีวิต ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของสายลับด้วยนะครับ
โอ้โหรูปร่างแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมเงี้ย
177 กับ 167
พอเห็นมาเทียบกันแล้วเนี่ยแฟนมาบอกโอ้
โอ้
โอ้
<laughs> ยินเสียงฮือฮาเลยแหละครับ
อุทานก่อนเลยอ่ะ
แต่ลาฟี่นั้น
โอ้โห
177นะครับทางด้านฉลามทองนั้น167ก็ต่างกันแค่10 เซนเท่านั้นเองนะครับ
นิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวเดี๋ยวก็เท่ากันฮะเดี๋ยวก็เท่ากัน
โอ้
ดูกันแล้วก่อนแล้วกัน
ฉลามด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่
ฉลามทองสิทธิ์ปานนท์ศิษย์เสเนตรน้ำเงินอ้าวยกหนึ่ง
ทางด้านของลาฟี่นี่ไปแพ้ชูเจริญดาบรันสารคามที่ฝรั่งเศสนะครับในไฟล่าสุดนะครับ ส่วนฉลามทองอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ เป็นนักมวยคนสุดท้ายแหละครับที่ชกกับสายลับจิตเมืองนนท์ก่อนที่สายลับจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต
ยกแรกนะครับ ลาฟฟี่นี่ก็ ท่านผู้ชมก็คงผ่านตากันมาหลายครั้งแล้วนะครับชกมาในเมืองไทยนี่หลายครั้งด้วยกัน แต่วันนี้ต้องเจอฉลามทองแล้วครับต้องมาดูกันแล้วครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอแข็งมั่งอ่อนมั่งวันนี้เจอฉลามทองจะเป็นยังไงนะครับ
ครับ อ้าววันนี้นะครับเหมือนโอเตะขามาทีนึงจากฝรั่งเศสนะครับ ราฟี่น้ำเงินฉลามทองอีสานของเราเตี้ยกว่า10 เซนไม่ต้องห่วงแล้วก็รางวัลเหมือนเดิมนะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์แตกนับน็อกนี่รับเด้งละ 10,000 บาทเลยทีเดียวฉะนั้นก็มีถึง21 สาขาแล้วก็บริการร้านการขายนะครับ อีก8 ปีเลยทีเดียวโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับจากโตโยต้าเคมอเตอร์
เอาละครับ เริ่มที่จะเข้มข้นนะครับยกแรกเท่านั้นเองครับเปิดเกมกันเร็วครับ
ก็ตามที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นนะครับว่าลาฟี่นั้นมีหมัดฮุกซ้ายลำตัว ค่อนข้างแรงนะครับ แหมเมื่อสักครู่นี้ก็ฮุกไปแล้วปักหนึ่งนะครับ แหมฉลามทองนี่ต้องแก้เกมเลยแหละครับแบบนี้
ฉลามทองไม่ต้องห่วงทนทานอยู่แล้วทนทายาท ไม่ง่ายที่จะมาน็อกฉลามทองง่ายๆ
ครับ
อย่างนั้นไม่มาชื่อฉลามทองแน่นอน
แม่การตั้งชื่อปลาซิวปลาสร้อยไปแล้วครับ
ใช่
เอานี่สับล่างครับก็รู้แล้วครับฉลามทองครับก็ต้องใช้ลำหักลำโค่นนี่ครับพยายามโหลดให้ราฟฟี่นี่ลงมาเตี้ยเท่ากันนะพี่สมิงขาว
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ ตอนนี้แหมลาฟี่นี่สูงกว่ายาวกว่านะครับ ฉลามทองไม่กลัวเตะพับนอกลาฟี่พยายามจะเตะซ้ายนะครับ
แต่มองดูแล้วเตะยังเก๊ๆกังๆนะยังเตะไม่ทันไม่ได้โอ้ไม่ได้นะฉลามทองอย่าไปรับเยอะนะ
ใช่ ลาฟี่นี่ก็ที่น่ากลัวคือหมัดเท่านั้นแหละครับหมัดเขาน่ากลัวมาก มีหมัดอัปเปอร์คัตแล้วก็หมัดฮุกซ้ายนี่แหละครับเป็นอาวุธถนัดของลาฟี่เลยแหละครับ
เรื่องใจแล้วไม่ต้องห่วงแล้วฉลามทองนี่ปะทะมาหมดเล็กใหญ่ไม่เกียงขอให้น้ำหนักไล่เลี่ยกันเท่านั้นเอง
ตอนนี้ลาฟี่มาเตะซ้าย ฉลามทองเฉยๆลาฟี่เตะซ้ายอีกทีหนึ่งแต่แข้งซ้ายก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ต้องแตะพับนอก
อ้าว ไม่ไอ้ขาไม่ดีขาอย่าเตะโอ้อย่าเตะขาดิ อย่าเล่นเตะขาดิ
<laughs> แม่ลาฟี่นั้นเตะขาเข้าไปสองทีนี่โดนคืนขาคืนมาเหมือนกัน
ฉลามทองนี่หลังๆนี่ไม่เคยเห็นว่าจะต่อยไม่ได้5 ยก 5 ยกตลอดนะฉลามทองเนี่ยมีแต่น็อกเขานะไอ้เรื่องที่จะแพ้น็อกนี่อย่าเอาหมดยกก่อน
ยกแรกที่ผ่านไปนั้นก็ ออกอาวุธกันแรงๆเลยนะครับทางด้านลาฟี่นี่อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมโอ้พับนอก
โอ้โอ้โอ้เอ๊ะ
แม่ฉลามทองไปเอียงอย่างนั้น ไม่ดีนะครับ
อย่านะอย่านะฉลามอย่าเกยตื้นนะอย่าเกยตื้นนะถ้าเกยตื้นมาไรก็เรียบร้อยเอ้าเตะขาอีก มาฉลามทองถ้าชกทรงนี้มีโอกาสโดนเตะขาเดี้ยงเหมือนกันนะคุณขาพอง
ต้องยกมาบังบ้างนะครับ นั่นแหละครับต้องยก อาวุธต้องป้องกันได้
แม่มันเล็ก
แหมตอนนี้ นี่ยัง ใช้หมัดถ้าใช้หมัดแหมเตะพับนอกเฉียดไปลาฟี่เตะขวาแรง
เวลานี้เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ต่อยกันนะ
ลาฟี่ตัวใหญ่มาก ลาฟี่ตัวใหญ่มากนะครับ
<laughs> ทำไมน้ำหนักก็เท่ากันด้วยอ้าว
โอ
ไป้แล้วไปแล้วไปแล้วเอาอีกแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเอาอีกแล้วครับ
เดี้ยง แล้วเดี้ยงแล้วรับรางวัลแล้วเปล่ารับรางวัลแล้วเปล่าเอาเดี้ยงแล้วเดี้ยงแล้วยัง
โอ้เตะเข้าไปก็นั่นแหละครับก็บอกแล้วนะครับว่ารับเย้อะไม่ได้นะครับ
โอ ฉลามทำท่าจะ
แข้งกับเนื้อเนี่ยมันรับเยอะไม่ได
ฉลามว่าไงนี่ฉลามเกยตื้นแล้วนี่
้
ฉลามยังไงฉลามยังไง
ต้องใช้ศอกแล้วครับอย่างนี้ต้องศอกหนักนะครับ
โอ
โอ้
ย มันยังไงกันแน่ฉลาม เดี้ยงแล้วเดี้ยงแล้วกระเพกแล้วเอา
โห เวลาเหลืออีกเยอะนะครับลาฟี่ยังโหสบายๆเลยครับตอนนี้ล็อกวงใน โอ้
ทำไมมันออกอาการอย่างนั้นนี่โอ้ย
ฮุกซ้ายลำตัวอีกแล้วนะครับ
โอ้ยไปแล้วไปแล้วยังไงกันแน่ยังไงกันแน่
ไม่รอดแล้วครับอย่างนี้
ไม่น่ารอดถ้าเจอทรงนี้ไม่น่ารอด
ไม่น่ารอดแล้วครับโดนแข้งซ้ายไปอีกทีนึงโอ
เอ๊ะโอ้
ไม่ไหวแล้วครับ
เรียบร้อยเลย
กรรมการยุติการชกเลยแล้วครับยกที่สอง
โอ้โห รับอีกนะจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะ
รับอีกแล้ว
อีก 10,000อีก10,000โอ
โอ้
้
วันนี้นะครับ โอ้ดุมากนะครับมวยวันนี้น็อกรวดนะครับแล้วน็อกแบบเจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวดูขอภาพช้าหน่อย
แหมมีภาพช้าให้ดูหน่อยนะครับว่าเตะพับนอกเป็นยังไงนะครับ ตัวใหญ่กว่าโอ้มาขอโทษขอโพยเลยนะครับทางด้านลาฟี่ ตอนนี้นะครับแหมหน้าตาหล่อเหลาชาวฝรั่งเศส
ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่สงสัยรังแกเด็ก <laughs> โอ้ตัวใหญ่กันเยอะนะ ดูคุณเขาพองคุยต่อเลยภาพช้า
ดูภาพช้านะครับนี่ลาฟี่นี่ขยับเข้าไปขยับเข้าไปนี่ ฉลามทองไม่บังเลยแหละครับโอ้โหเอาขารับเนื้อเลยแหละครับ
บังไม่ทันอ่ะขายาวมากอ่ะขายาวแล้วตัวใหญ่ด้วยนะแล้วก็เตะสะสมมาตั้งแต่ยกนี่
นี่แหละครับโอ้โหนี่ยอ้มเลยแหละครับดอกนี้ยอมเลยนะครับ
โอ ย พวกนี้นั่งไม่ได้นะพวกนี้นั่งโถไม่ได้
นั่งซ่วมไม่ได้นะ
ไม่ได้พวกนี้นั่งส้วมไม่ได้นะเนี่ย
โอ้นี่เตะพับนอกอยู่เลยแหละครับ
โอ้โห
เอาพักกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมามวยคู่